ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หนิงอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้นะคะหนิงก็จะมารีวิว ต้องบอกก่อนนะคะ รีวิวสินค้านี้ก็จะเป็นบวกทั้งแม่และของลูกนั่นเองนะ ใครที่มีปัญหาลูกอยู่ก็สามารถเข้ามาดูได้ ใครที่มีปัญหาผิวเรื่องแม่ๆหรือว่าผู้หญิงเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้สำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็ เอาไปสองเด้งเลยทั้งแม่ทั้งลูกสามารถใช้ได้นั่นเองนะ ก็ตามหัวข้อคลิปนะคะ ก็เป็นตัวนี้นั่นเองนะ ต้องบอกก่อนนะคะ สติกเกอร์หายนั่นเองนะ เป็นปลามหัศจรรย์นะคะ น้องเขาชื่อว่า Eucerin Aquaphor Soothing Skin Balm นั่นเองเอ่อตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปลามหัศจรรย์ ทำไมเรียกปลามหัศจรรย์ เพราะว่าเขามีอยู่สามสายบำรุงด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแพนทีนอลนะคะ แพนทีนอลนี่จะช่วยเสริมการผลัดเซลล์ผิว อันที่สองคือไบซาโบรอนนะคะทำให้ต่อต้านแบคทีเรียนะคะ อันที่สามคือ Eucerin นั่นเองนะคะ จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นจะทำให้ผิวชุ่มชื้นนั่นเอง หรือว่าใครที่มีผิวอ่อนโยนหรือผิวแพ้ง่ายตอนนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ก็คือตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็น balm แบบ เป็น balm แบบโอ้ย เอาจริงๆนะคะทุกคนคือหนิงใช้จริงอะไรจริงนะคะดู คือเป็นเนื้อ balm แบบ ปิโตรเลียมนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบดินเหนียวอะ่ะเคยเห็นดินเหนียวไหมเปรียบเทียบแบบว่าง่ายๆกันเลยนะคะ ดินเหนียวนะทุกคนแบบเหนียวเหนียวเดือดเนิดนะคะ ใครที่มีปัญหาผิวดังต่อไปนี้นะคะ หน้าลอกผิวลอกหรือว่าแบบข้อศอกแห้งหรือว่าผิวแห้งนะคะ หรือว่าหัวเข่าส้นเท้าคือหนิงใช้เปลืองนะคะทุกคนเพราะว่าเท้าหนิงเป็นค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วบวกด้วยน้องลูคัสนะคะเป็นผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วนะคะ เจอมลภาวะนิดๆหน่อยๆก็คือแบบคันนะคะหนิงก็เอาตัวนี้นะคะ โบกลงให้นะคะ ตื่นเช้ามานี่ก็คือแบบ ผิวก็ดีขึ้นนะคะ ดูชุ่มชื้นขึ้นนั่นเองนะ ก็คือว่าใช้แล้วดีสุดๆไปเลยนั่นเองนะทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครที่ไปเลเซอร์มานะคะ ใครที่ไปเลเซอร์มา เอ่อหรือผิวไหม้แดด เพราะว่าอากาศบ้านเราทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ เหมือนมีดวงอาทิตย์อยู่สามดวงด้วยกัน รู้สึกแสบผิวนะคะ ปรามตัวนี้นะคะ Eucerin ตัวนี้นะคะ บอกเลยจะช่วยฟื้นฟูผิว จะจะทำให้ผิวดีขึ้น ถ้าทาผิวหน้านะคะ เขาก็จะไม่ทำให้อุดตันนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้อากาศนะคะเข้าสู่ผิวได้ด้วยนะคะ จะทำให้ไม่ทำให้อุดตันนั่นเองนะทุกคน มีสองขนาดขนาด เจ็ดมิลลิลิตร นะคะ ขนาดพกพาอยู่ในราคา สองร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ห้า ร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองนะทุกคนใครรู้สึกว่าเอ้ยแบบไม่กล้าซื้อขวดใหญ่กลัวแพ้นะคะขอทดลองก่อนแล้วกันนะคะก็สามารถซื้อขนาดทดลองมาใช้ก่อนดูก็ได้เนาะแล้วก็นะคะทุกคนตัวนี้นะคะมีขายที่วัตสันนะคะหรือว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะไม่อยากเดินทางนะคะทุกคนก็เดี๋ยวหนิงทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะมีขายใน Shopee แล้วก็ Lazada นั่นเองนะหรือใครที่มีปัญหาผิวหรืออยากให้หนิงรีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ